พูดถึงว่า จะจะโค่นพระสิ้นคิดว่างั้น
ใช้คำว่าโค่นพระสิ้นคิด
สาเหตุคือไลฟ์สดว่างั้น
<laughs>
ข้อหาคือไลฟ์สด เล่น TikTok มากเกินไปว่างั้น
ครับ
สวัสดีครับผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไป ฟังหลวงตานะครับ จากที่แอดมินเพจ พระสิ้นคิดนะครับ กับมีเรื่องกับแสงนะครับ ได้ไป พูดคุยกับหลวงตาในระหว่างที่หลวงตาบิณฑบาตเสร็จนะครับ ที่ตลาดด่านช่องเม็กนะครับ ประเด็นที่ว่ามีคนมา หวังโค่นพระสิ้นคิดเหมือนกันคือหลวงตาพูดคำนี้นะเราก็มาฟังกันครับว่ามันเพราะเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าก็จั่วไปแล้วครับ เหตุเพราะหลวงตาในไลฟ์สด อ่า เผยแพร่ธรรมะ บ่อยเกินไป ไม่ว่าจะเป็น TikTok อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดที่หลวงตา พูดคุยกันวันนี้นะครับ
ขอประเด็น ขอประเด็นเมื่อเช้าหน่อยครับหลวงตา
ประเด็นอะไร
ที่เขาประชุมว่าเรื่องว่าจะเรื่องไลฟ์สดว่าทำไมต้องไลฟ์สดเยอะแยะขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมันผิด
มีข่าวลือครับหลวงตาว่าเขาจะโค่นพระสิ้นคิดจริงเหรอครับหลวงตา
ใช่
เอาไม่ให้ โอ้โหจั่วจั่วซะตรงเลย จั่วจั่วซะตรงเลย
เออ คือมีครูบาอาจารย์เนาะเอ่อเอ่อผู้ผู้เอ่อนั่นน่ะนะ
จั่วตรงมากเลย
พูดถึงว่า เอ่อ จะจะโค่นพระสิ้นคิดว่างั้น
ใช้คำว่าโค่นพระสิ้นคิด
สาเหตุคือไลฟ์สดว่างั้น
<laughs>
ข้อหาคือไลฟ์สด เล่น TikTok มากเกินไปว่างั้น
ครับ
ที่จริงเขาไม่เข้าใจหรอกเพราะหลวงตาเล่น TikTok ไม่เป็นมีคนเอาไปลงไง <laughs> อ่ะ แม้แต่ไลฟ์สดหลวงตาก็ไม่ได้เป็นคนทำเอง
ครับ
นะก็มีแอดมินเพจเขาทำ
พวกเราเนี่ยเป็นคนไลฟ์เนาะส่วนใหญ่
อ๋อ เออ คือเอ่อไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจในหลักการการเผยแผ่ศาสนาเนี่ย
ครับ
มันทำได้หลายทาง นะ การเผยแผ่ศาสนาเนี่ย ทุกวันนี้มัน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  ง่ายมาก
เทคโนโลยีมันไป
เทคโนโลยีมันไป
ไกลครับ ครับ
นะ และภาพที่ใช้โทรศัพท์มันก็จะทันโลกเขา
ครับ
เออบางทีเราดูข่าวดูอะไรก็จะได้รู้ว่าโอ้เมืองเราเป็นอย่างนี้อ่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คนมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม ครับ
เราก็จะได้นำสิ่งนั้นมาพูดมาตอบมาโต้มาให้ข้อคิดมาให้ มีเบรกให้ไง
ครับ
อ่านะมันก็มีประโยชน์ถ้าพูดถึงนะถ้าจะมองแต่โทษมันก็เป็นหมดมันเป็นอคติจนเกินไปเนาะ
ครับ
อ่าหลวงตาก็ไม่ได้ว่าหรอกเนาะอันนั้นเป็นความคิดอ่าของ อ่า
พระ
ไม่รู้อะไรของพระ อ่า
แต่จริง ๆ พระวินัยกำหนดไหมครับว่าเรื่องนี้ผิด
ไม่มี
เรื่องนี้เป็นปาราชิก
ไม่มี
เรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง
ไม่มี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 หรอกก็อาจจะเป็นโลกาวัชชะอ่าโลกาวัชชะมันก็ไม่เข้ายังไงก็เป็นโลกาวัชชะหมดแหละ
อืม
เพราะยุคสมัยนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอย่างงี้
อ่า
เพราะว่าหลายวัดตอนนี้ก็ไลฟ์สด แต่จริง ๆ เมื่อก่อนผมเห็นมีรายการวิทยุ เห็นมีเคเบิล
ท่านก็มีนะ
มีรายการธรรมะผ่านทีวี ก็มีอยู่ครับ
ครูบาอาจารย์เนี่ยแม้กระทั่งไปตั้งสถานีวิทยุเลยนะ
เมื่อก่อนก็มี
อ่าเพื่อจะเผยแพร่เนี่ย
ครับ
เพื่อจะเผยแพร่ อ่าธรรมะ
ธรรมะ เพราะเมื่อก่อนไม่ได้มีโซเชียลอย่างนี้
เข้าใจไหม เออนะแต่ว่ามันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยเพราะพวกนี้อ่าโบราณอ่ะโบราณเข้าใจไหมโบราณพระพระโบราณ
อืม <laughs>
โลกแบบโลกใบเก่า
โลกใบเก่าอะ
อ่า
หลวงตาครับทางกรมศาสนาเขาก็
อ่า
ส่งเสริมนะ
มีมติให้พระเผยแผ่ทางโทรศัพท์มานานแล้วนะครับ
โอ้ยเขาทำมานานแล้วล่ะ
ใช่ ๆ ทำมานานแล้ว
เห็นไหม สมัยก่อนพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยเดินไปไม่รู้กี่กิโลต่อวันน่ะเพื่อจะไปเผยแผ่
อืม
เห็นไหม อ่าและและและพระที่ที่ประชุมกันเนี่ยไม่เคยไปเผยแผ่เลยนะ
<chuckles> ไม่เคย
บวชอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่เคย
แล้วก็มียศมีตำแหน่งประมาณนี้ขึ้นมาแล้วก็พยายามว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอยู่อย่างเงี้ยแต่ตัวเองไม่เคยทำเลย
อืม
ไม่รู้เกิดประโยชน์อะไรมากมาย
ครับ
พูดถึงประโยชน์เนี่ยหาไม่มีเลยก็มีนะ
ที่หมายถึงว่าคอยตำหนิติเตียนผู้อื่นแบบนี้ในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา
เอ่อแต่มันก็เป็นหน้าที่ของท่านแต่ว่าท่านใช้หน้าที่ วินิจฉัยที่ที่ค่อนข้างจะเป็น
ไม่เป็นกลางนะครับ
มันอาจจะเป็นความมุมมองของท่าน
อ๋อ
นะ
อา ๆ
แต่ทุกวันนี้ก็เห็น เต็มอยู่
โอ้โฮ เกือบทุกวัดเลยนะครับ
เออนะแต่ทีเนี้ยทำไมมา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 ตรงนี้ตรงที่เดียว
เกือบทุกวัดเลย <laughs>
เขาบอกดังเกินไปเขาว่าอย่างเงี้ยนะ
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
หลวงตาอย่างนี้จะถือเป็นการขัดขวางการ เผยแผ่ธรรมะไหมครับมุมมองนี้
อ่าก็ไม่ไม่หรอกอ่ามันเป็นอคติของคนอ่าคิดนิดเดียวเอง
ถือว่าเป็นอะ
ไม่กี่คน
ไม่กี่คน
อะ อคติส่วนตัวใช่ไหมครับหลวงตา
อ่ามันอาจจะเป็นอคติก็ว่าได้หรือเป็นความที่ อ่าแต่ว่าครูบาอาจารย์ในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันนั่นท่านบอกว่า ท่านก็ไม่เห็นด้วยนะ
อ๋อ ก็มีที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
มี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 แค่ไม่กี่รูปหรอกสองสามรูปในประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ แสดงว่าแตกออกเป็น สอง ฝั่งว่ามีเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
พระพระประมาณแสนกว่ารูปเนี่ยเขาก็ฟัง <laughs> แต่เหลืออยู่สามรูปนี่แหละ
ที่ยังไม่ฟัง
เอาไปถ่วงน้ำดีไหมเนี่ย
อันนี้ต้องต้องพิจารณาใหม่ไหมครับหลวงตา
<laughs>
ไม่หรอกไม่หรอกก็ปล่อยท่านทำไปเนาะ
แสดงว่าเป็นเรื่องของความเห็น
เป็นเรื่องของความเห็นแต่ไม่ใช่ความผิด
ไม่ใช่ความถูกต้องอา
ไม่ใช่ความถูกต้องไม่มีความผิดหรอกนะท่านก็เลยไปประชุมกันเฉยๆนี่แหละน่าอายมาก แกคิดว่าในที่ประชุมนั้นมีแต่แกสามคนสี่คนหรือไงอย่างเงี้ย
นึกว่าคนอื่นไม่รู้
คนอื่นเขาก็อยู่
<laughs>
อ่าอ่า ตอนนี้เป็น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 เรื่องที่ ต้องระมัดระวังและพวกประชุมกันเนี่ย <laughs> ในที่ประชุมเขาก็ไม่เห็นด้วย เขา
ประชุมลับ
ไม่รับหรอก
<chuckles>
ไม่มีความลับในโลก
นึกว่าประชุมลับ
เออนะนะ นะถ้ารู้ตัวเองรู้คนอื่นรู้นะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของความเห็นส่วนตัวนะไม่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 มีปัญหาหรอก นะ
อืม
อ่าอาจจะเป็นความเห็นแต่คนอื่นก็เขาก็ไม่เห็นด้วยพระเถระมหาเถระก็ไม่เห็นด้วยหลายรูปหลายนั้นนะ
เพราะ
อ่า
เพราะว่าทุกวัดเขาใช้สื่อ
จะเขาถึงแจ้งหลวงตามาไง
ครับ
ที่จริงประชุมเนี้ยประชุมตั้งแต่เดือนเมษาแล้วล่ะ
โอ้
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้เพิ่งมาไลฟ์สดปีนี้วันนี้นะ เราก็ไลฟ์มานานแล้ว
โอ้ยห้าหกปีแล้ว
ทำไมเพิ่งมาผิดก็ไม่รู้ครับหลวงตาหมายถึงว่า
อ่าไม่ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ต้องไปถามท่านกูจะพาไปถามไปไหมกูรู้อยู่
<laughs> รู้ด้วยว่าใคร
<laughs> รู้สิ
<laughs>
รู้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 ทำไมจะไม่รู้ อ่ามารู้รู้ อ่า
ไปไหมพี่ไปถามไหม
โอเคเนาะอ่าโอเคนี้ก็
ครับขอบคุณขอบคุณครับเอาไปจ่ายตลาดพาดูหลวงตาจ่ายตลาดต่อ
ครับกับประเด็นนี้ก็ท่านผู้ชมผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับการที่พระสงฆ์องค์เจ้าในปัจจุบันได้มาเผยแพร่ธรรมะผ่านทางโซเชียลนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพูดเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ